วนทั้งสิ้น 1,468 ราย ครับนับเป็นโอกาส
ก็ ทำการลงทะเบียนตึงหมดก็หลายหมู่บ้านแต่เวลาอันควรเนาะเดี๋ยวให้ทุกท่านผู้ว่าท่านได้พักผ่อนสักกำหนึ่งนะครับ ต้อนรับกับทีมงานของท่านผู้ว่า
ขอบคุณท่านผู้ว่าและคณะเป็นอย่างมากครับ ขอบคุณครับ
เมืองแร่เขต3จังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงานต่อท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดครับขอเรียนเชิญครับผม
ให้สำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐาน และการเหมืองแร่เขต 3
เดี๋ยว รายชื่อ
จังหวัดลำปาง
ที่จังหวัดนะครับ ก็ เลยครับทำให้ ชื่อเสียงของท่านเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผมก็เลยได้ ปรึกษาหารือกับท่านรองสุรชัยและทาง ผู้แทน กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่ซึ่งอยู่ที่เชียงใหม่นะแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง
เดี๋ยว ครับคือดูจื่อปื้ดพอจื่ออย่างกำเนิดครับในกลุ่ม แล้วก็เขาไปนั่งโต๊ะดูจื่อ ร้อย ครับเอาเป็นว่าถ้าท่านที่ได้มากันกองมาก่อน
ผมใจคือผมใจแล้วถ้าว่าเปิดอู้เขาเอาหมูนึงเขาก็ไปคัดหมูนึงไว้ให้ได้กะ ย้ายนี่กับคนนี้เปิดมอง
เรื่องสามเนาะน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นตำบลวังคำนะทองคำมันเกิดที่นี่
โดยมีวัตถุประสงค์ 3 ประการ 1. เพื่อให้ประชาชนจังหวัดลำปางหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกอบต.วังแก้ว นะครับได้ร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง
ท่านนายกอบต.วังแก้ว พี่น้องชาว ตำบลวังแก้ว ที่เคารพครับ เข้ามา ริดรอนสิทธิ์ของท่านทั้งหลายนะครับ
นางสาวดวงฤทัยใจชื่นค่ะ นางส่วนเกื้อเกินค่ะ นายบุญโชติสายแก้ว นางแสงเตจะแดง นายบุญเรืองพรชื่องามค่ะ
ไปนี่ไปวันเดียวคุ้มละ40 บาทอ่ะ นี่ไปบ้านตรงว่าเขาโทรศัพท์มาบอกรองผู้ว่าว่า ปีนี้เขาจบเขาไปร่อนนะครับเบนควันแห่งเด้อ ครับถ้ามาอ่านของมันจะมุดไปนะ ของจะหายไปมันจะดันไปลงพุ่นอ่ะ